ใครว่าคนเป็นผู้ใหญ่จะเล่นเป็นแต่เกมจับคู่เรียงไพ่หรือเกมแนว puzzle เท่านั้น หากยุคนี้กำแพงของคำว่าเกมสำหรับผู้สูงอายุได้ทลายลง เพราะไม่มีใครแก่เกินเล่น ไม่ว่าจะเกม RPG หรือ e-sport ก็ไม่ยากเกินเรียนรู้ ผลวิจัยจากทาง Global Web Index สหรัฐอเมริกาพบว่า การเติบโตของผู้เล่นสูงอายุระหว่าง 55-64 ปีพุ่งสูงขึ้นถึง 32%นับตั้งแต่ปี 2018 เช่นเดียวกับข้อมูลจากฟากฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่ The Chinese Academy of Social Science ที่ระบุว่า ปัจจุบันจีนมีผู้สูงอายุที่เป็นนักเล่นเกมแบบจริงจังแล้วถึง 23%หรือประมาณ 45-57 ล้านคน สาเหตุสำคัญที่ทำให้วัยเก๋าก้าวสู่สนามเกมมากขึ้น คือสถานการณ์โรคระบาดที่บีบให้ใช้ digital service ในช่วงกักตัว เช่นการซื้อของชำระผ่านออนไลน์จนคุ้นเคยกับสมาร์ทโฟน
เล่น Code of War ครับ มันก็จะประมาณแบบCounter Strike มันเป็นการเข้าถึงเทคโนโลยีที่มันไม่มีรุ่นไม่มีวัยแล้วทุกวันเนี้ย แม้กระทั่งเรายังเห็นแบบ คุณยายหรือคุณตาแบบไลฟ์สดร้องเพลง โอ้โห เด็กๆเข้าไปดูกันเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีพรมแดนแล้วอ่ะมันใครก็เล่นได้เดี๋ยวไม่ใช่เด็กติดเกมแล้วตอนเนี้ย
ครับมันไม่พรมแดน
จะเป็นผู้ใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ มันก็มีประโยชน์กับการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสันทนาการเป็นนันทนาการชนิดหนึ่งที่ดีมาก
อ่า
ใช่ครับ
ครับ
แล้วเราก็เล่นพอประมาณ
ผู้ใหญ่น่าจะหมดเยอะกว่าเด็กด้วยครับ
อ่า
อ่า
คือถ้าใคร
หนักเลยใช่ไหม
ไม่ได้เข้าไปสัมผัสมันจริงๆเนี่ย
จะไม่รู้
จะไม่รู้เลย ว่ามันสนุกมาก
ไม่สนุกครับ
เล่นเองสนุกเองอย่างเดียวคงไม่พอ เกมเมอร์คุณปู่คุณย่าหลายคนยังหันมาเปิด account บนโซเชียลมีเดียและมีผู้ติดตามหลายล้าน บางก็ผันตัวเป็นสตรีมเมอร์อาชีพทำให้พวกเขาเป็นกระบอกเสียงให้กับกลุ่มผู้เล่นเกมสูงอายุด้วยกัน เช่นเชอร์รี่เคอร์รี่หรือคุณยายสกายริมหนึ่งในเกมเมอร์สูงอายุที่มีชื่อเสียงมากที่สุด รีวิวเกม League of Legends ว่าตัวอักษรเล็กเกินไปและคำอธิบายของเกมก็ซับซ้อนเกินไป คุณยายฮามาโกะโมริ ผู้ชื่นชอบการเล่นเกมแอคชั่นผจญภัย ผู้ถูกจดบันทึกลง Guinness World Records ว่าเป็นเกมเมอร์ที่มีอายุมากที่สุดในโลกด้วยวัย 91 ปีเคยบอกว่า เอฟเฟกต์ของเกมบางเกมส่งผลเสียต่อสายตาของผู้เล่น หรือลดทอนคุณภาพของกราฟิก จนต้องตัดสินใจกดปิดเกมเหล่านั้น
ผลสำรวจในประเทศไทยก็พบว่าคล้ายๆกันนะคะ คือกลุ่มที่เล่นเกมเติบโตสูงสุด คือกลุ่มผู้ที่มีอายุ 45 ปีขึ้นไปค่ะ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ด้วยเหตุผลง่ายๆค่ะ คืออยากจะเยียวยารักษาสภาพจิตใจ รวมถึงอยากจะเชื่อมต่อกับบุคคลภายนอกให้มากขึ้น ตรงนี้กลายเป็นโอกาสสำคัญของแบรนด์นะคะ ที่จะทำการตลาดผ่านช่องทางใหม่ๆ อย่างเช่นแคมเปญกระตุ้นให้หันมาเล่นเกม แต่ที่สำคัญก็คือต้องทำรูปลักษณ์โลโก้หรือกิมมิคของตัวละครให้จดจำง่ายสำหรับผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
ผลวิจัยจาก Global Web Index ยืนยันว่า ผู้สูงอายุชาวอเมริกันยังยอมเปย์ถึง 3.5 พันล้านเหรียญไปกับการซื้อเครื่องเล่นเกม คอนเทนต์ในเกม และ accessory เกมเพิ่มขึ้น 6 เท่าเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ขณะที่นักวิเคราะห์ไลฟ์สไตล์อาวุโส บริษัทสำรวจและวิจัยข้อมูลทางการตลาดชั้นนำประเทศไทยก็ยอมรับในทิศทางเดียวกัน ว่ากลุ่มผู้เล่นเกมโดยเฉพาะ e-sport ได้ขยายกว้างขึ้นกว่าในอดีต ธุรกิจเกมในไทยจึงเติบโตทางด้านรายรับและจำนวนผู้ชม ส่งผลให้ตลาดเกมในช่วง 2 ปีที่ผ่านมามีมูลค่าสูงราว 1.984 แสนล้านเหรียญสหรัฐ และมีแนวโน้มว่าจะเติบโตขึ้นอีกถึง 71% ภายในปี 2570 ชิวดา ลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน